ทุกคนเคยเป็นไหม อยากดูแลตัวเองให้ปัง แต่กลัวเพื่อนหมั่นไส้ วันนี้ผมมีเคล็ดลับ เริ่มจากตื่นเช้ามาก็ต้องสครับผิวด้วยทองคำ ยี่สิบสี่ เค ครับล้อเล่นนะ แค่ทาครีมกันแดดทุกวันก็พอแล้ว แต่ต้องเป็นแบรนด์ที่เพื่อนไม่รู้จักนะ แล้วก็ทำทีเป็น เอ๊ะ ครีมอะไรหรอ ก็ซื้อมาลองๆอ่ะ รับรองเพื่อนเริ่มมองแรง ต่อมาเรื่องอาหารการกินครับ ผมแนะนำให้พกกล่องข้าวไปกินเอง ทำเมนู clean clean แต่ต้องหน้าตาดีเวอร์วัง เช่น สลัดควินัวอะโวคาโดราดทอง แค่สลัดผักสีสวยๆ ก็พอ แล้วก็บ่นเบาๆว่า ช่วงนี้กินแต่ของมีประโยชน์ รู้สึกผิวดีขึ้นเยอะเลย เพื่อนต้องเริ่มอยากเขวี้ยงส้อมใส่แน่นอน แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายนะครับ ไปเข้าคลาสพิลาทิสเบาๆ แล้วก็อัพสตอรี่ ไอ จี แบบเห็นหน้าสวยๆ นิดนึง พร้อมแคปชั่น เมื่อยจังเลยค่ะ เพื่อนเห็นแล้วต้องกรอกตามองบน สรุปคือดูแลตัวเองให้ดี แต่ต้องมีลูกเล่นให้เพื่อนรู้สึกว่าเราดูดีเกินไปนิดนึง แค่นี้เพื่อนก็หมั่นไส้แบบขำๆแล้วครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็แค่ขำๆนะครับ รักเพื่อนเสมอ บาย